ได้แบบนี้ สามชั้นคั่วพริกเกลือนะครับก็เป็นสามชั้นที่ว่าต้มแล้วสามชั้นต้มแล้วนะครับก็จะมี นี่นะครับเนื้อมันเนื้อมันหนังกี่ชั้นวะ ไม่รู้ อ่ะอันนี้คือต้มแล้วนะครับต้มแล้วต้มมากี่ที
ต้มมายี่สิบนาทีครับ
ยี่สิบนาทีนะครับเป็นเส้นแบบนี้นะต้มสี่นาทีนะครับแล้วเราก็จะ หั่นหั่นเป็นชิ้นๆนี่ ชิ้นไม่ต้องใหญ่นะครับเพราะว่าชิ้นใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวจะหมดเร็ว อืมแบบนี้นะครับ เมนูคั่วพริกเกลือก็ต้องมีกระเทียมเจียวนะครับเจียวเรียบร้อยแล้วนะครับเจียวเมื่อเช้านี่เอง สามชั้นแล้วก็หั่นแล้วนะครับก็ เก็บพักใส่ถ้วยไว้ วัตถุดิบที่จะใส่นะครับก็จะมี หมูสามชั้นต้มนะครับต้มแบบนุ่มๆเลยกระเทียมเจียวต้นหอมซอย พริกแห้งคั่วนะครับพริกแห้งคั่วโขลกหยาบนะครับ วัตถุดิบพร้อมแล้วนะครับเราก็จะใส่น้ำมันไปลงไปนิดหน่อย นิดเดียวพอแล้วก็จะตามด้วยอะไรดีก่อนดีอ่ะอ่าน้ำตาลนะครับน้ำตาล น้ำตาลอ่ะหวานนิดนึงใส่ไป อันนี้อะไร อ่ะคั่วพริกเกลือแล้วมันมีเกลือ อ่า ใส่มากไม่ดีเดี๋ยวเค็มอ่าหล่นหอมมาเลยอีกนิดนึง โอเค ใส่ไป เดี๋ยวเราก็จะต้องมี สูรส ใส่ไปนิดนึงใส่ไป โอเค ผมก็จะมีซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับนิดหน่อยนะครับแต่งกลิ่นแต่ตอนนี้ยังไม่ใส่ ไหนหมูอ่ะเอาหมูนี่ เอาหมูเนี่ยลงไปคั่วกับเขาเลยใช้ไฟอ่อนกลางๆอ่ะแรงเกินเพื่อนเอ้ย อ่าโอเค คั่ว เราต้องมีน้ำมันนะครับเพื่อให้เขาเคลือบ เคลือบหมูของเรา นี่ แล้วก็น้ำมันเดี๋ยวน้ำมันจากหมูเนี่ยเดี๋ยวก็ออกมาเอง เนี่ยอ่า แบบนี้นะครับเสร็จแล้วก็จะใส่ ซอสปรุงรสลงไป เอ ก็จะเพิ่มกลิ่นนะครับกลิ่นก็จะมีความหอมเลย โอเค ทีนี้เราก็จะใส่ของที่เหลือนะครับ ต้นหอมใส่ไปกระเทียมเจียวใส่ไป พริกใส่ไป เขย่า โอเค ได้แบบนี้ จัดใส่จาน สามชั้นคั่วพริกเกลือพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ทุกทีก็จะเอาสามชั้นไปคั่ว ให้แห้งกรอบแห้งๆนะครับอันนี้ก็จะต้มแบบนุ่มๆนะครับอร่อย สามชั้นคั่วพริกเกลือขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ วันนี้นะครับก็ตักมาแบบพริกๆแบบนี้เลยนะครับ หมูนี่นุ่มนวลแน่นอนอยู่แล้วเพราะเอาหมูไปต้ม การปรุงรสก็ง่ายๆ ของคุณเจียว พริกแห้งคั่วหอมแล้วก็การปรุงรสก็ง่ายมากเลยอืม กินพริกกินพริกเข้าไปเนี่ยครับก็ ที่ดูอย่างเงี้ยนะครับ คิดว่ามัน เผ็ดหรือไม่เผ็ดยังไง อืม เผ็ดครับ เผ็ดมากขออนุญาตเติมน้ำ